พากันซิดเบ็ดอยู่หลังคลองค่ะ SawEsanBanthung ก็เลยเห็นยายสวนข้างๆเพิ่นปลูกบักอึขาย อ่า ทั้งอึทั้งมะเขือ เดี๋ยวสิไป โอ้ ปลูกสวนปลูกบักพริกแล้วนะ อืม อันนี้ยายก็สิปลูกบักแตงแล้วนี่
หน่วยสมเสียมันน่ะกูว่า
อืม เคี้ยมันงาม แต่ว่า
บ่เป็นห่วง
หน่วยผสมเครือ ปู่ก็บอกว่าบ่ให้อีกหน่วยนี่เด้อฉันว่า
จังซี่ก็บ่พออยู่นี่แหละเนาะ
จ้ะบ่รู้คือกันนะ เออน่าได้แล้ว
มันแหลกตัว แต่ว่างั้นขวดมันเลี้ยงก็พอแล้วล่ะแม่เด้ ขวดมันเลี้ยงอะปิดรถ
เพิ่นว่าขวนมันเหลืองปิดเลย น้องปูบอกว่าอีกหน่วยหนึ่ง <laughs> คนละหน่วย เคี่ยมะอึงามค่ะ พากันมาซิดเบ็ด
เนี่ย
<laughs> มัน มันซิดเบ็ดจ้า
มาอยู่หันเตี้ย
มันซิดเบ็ด
โอ้
บ่ได้กะละกันดอก
เออ
เห็นยายอ้อนเทือนบักอือไปเลยบอกว่าพากันมาเอา
จังว่าเอาไปหนึ่งกันนังผู้เฒ่าหนึ่งไปสนุก
โอ้ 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 ทั้งพี่หลายหน่วยอยู่พี่
ไปไหนหนัง
พี่ แต่หากบ่ทันได้แก่ดอกทั้งเนี้ยมันอ่อนอยู่ อืม หน่วยบักอึ
แต่จับตรงซื้ออยู่ดอกเนาะแกอยู่ดอก
จ้า ได้สองหน่วย ขายจั่งใดบุล่ะจ้ะ
น้องสิบห้าบาทเท่านั้น
ไม่ติดอยู่นั่นหมากแฟง
อืมเอาไปแกง แต่ละเหลี่ยมให้ยายลุ้นนี้อยู่ในบ้านเอาบักแกงให้นายยายซั่น
โอ้
ไปวางขาย
วางขายอยู่บ้านเพิ่นน่ะติ
วางขายบ้านเพิ่นเนาะ
จ้า ไป อ่า สวนคุณยายสดค่ะ ยายสดกับตาอ้น ปลูกข้าวโพด ปลูกหมากฟัก ปลูกกล้วย กล้วยน้ำว้า ปลูกบักอึเนาะค่ะ ปลูกพริก นี่แหละค่ะ เป็นวิถีชีวิตที่เราแบบเฮ็ดกินกันง่ายๆ อยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะ ข้าวโพด โอ้ ข้าวโพดมีแต่ฝักใหญ่ๆค่ะ ข้าวโพด ฝักข้าวโพดมีแต่ฝักใหญ่ๆ คุณยายเอาหมากฟักกับข้าวโพดแถมให้พร้อม <laughs> เอาให้ไปกี่จ้า
ตะกี้ข้าวโพดอัน เขียวข้าวโพดอันนั้นน่ะ
เออจ้า บ่ซั้นเอาคนละหน่วย อันนั้นเอาไว้ก็ได้
อืม มอมาเอาไปให้กิน
โอ้ขอบคุณหลายๆจ้าเดี๋ยวจั่งใดสิสั่งกับย้อนมาเด้อ
ใจมาเอา เออ
จ้าจ้า